ฮัลโหล วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมกับสูตรโอเลี้ยงนะครับ มีเพื่อนๆไปคอมเมนต์ข้างใต้คลิปนะครับว่าอยากได้สูตรโอเลี้ยงไปชงกินเองที่บ้านนะครับผมก็เลยจัดให้เลยครับ เริ่มแรกใส่น้ำตาล หก ช้อนชาลงไปในแก้วชงเลยครับ แล้วก็ตามด้วยผงโกโก้อีกครึ่งช้อนชานะครับ แต่ถ้าไม่ใส่ไม่เป็นไรนะครับ แล้วแต่คนชอบเลยครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำกาแฟโบราณที่เราชงเสร็จเอาไว้แล้วใส่ลงไปเลยสักประมาณสามส่วนสี่ของแก้วนะครับผมแล้วก็คนส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยให้เข้ากัน สำหรับ การ ชงกาแฟเนี่ยไปติดตามได้ใน อี พี สองนะครับผมทำเอาไว้ให้ดูแล้ว แล้วคนจนกว่าน้ำตาลและผงโกโก้จะละลายเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ เราก็จะได้โอยั้วมาหนึ่งแก้วนะครับ โอยั้วแปลว่ากาแฟดำร้อนนะครับ ถ้าเราอยากได้โอเลี้ยงเทใส่ลงไปในน้ำแข็งแล้วมันจะกลายเป็นกาแฟดำเย็นก็จะกลายเป็นโอเลี้ยงนะครับ สุดท้ายแล้วก็มัดปากถุงให้เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟนะครับสำหรับ โอเลี้ยงหรือกาแฟดำเย็นใส่ถุงกระดาษนะครับในวันนี้ สุดท้ายก็ขอ ฝากติดตามช่องเราด้วยนะครับ Getaway Channel ในช่วง Getaway Coffee นะครับ กด Subscribe ที่มุมด้านขวาล่างเลยนะครับ เราก็จะมีคลิปดีๆนะครับ ให้เพื่อนๆได้ติดตามชมกันนะครับ ขอบคุณมากครับ